อืม คะน้า คะน้าแล้วก็ อู้ อายทวนๆควนหวยหวย อายทวนๆควนหวยหวยจ้าพี่น้อง อืม สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดใส่ลูกชิ้นหมูนะคะ นะคะนะคะนะคะ ก่อนกิน ถั่งเช่าหนึ่งแคปซูลเพื่อสุขภาพและผิวพรรณที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งยังมีอยู่นะคะ สามสิบแคปซูลเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใกล้หมดแล้วค่ะ โปรโมชั่นโกเซรั่มหน้าใสด้วยเซรั่มรสแกะผสมเกล็ดทองคำก็ยังมีอยู่เหมือนกันค่ะ กินกันเลยบาทที่นี่ สะโพกเป็ด คะน้า คะน้าแล้วก็ อู้ อายทวนๆควนหวยหวย อายทวนๆควนหวยหวยจ้าพี่น้อง อืม อืม ตาม นัว วุ้นเส้นต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนะคะ อืม อืม สดห่อนๆไม่แห้งงางอยู่จ้ะ อืม อืมอืม เป็ดนี่ซื้อมาตอนลดราคาซื้อมาแช่แข็งไว้เด้อค่ะ อืม อืม เห็นกินดูๆนั่น ค่ะ มื้อนี้เลขออก ก่อนเลขออกก็สิกินข้าวแซ่บอยู่เด้แม่นบ่ หลังเลขออกผู้ใดถือเลขก็สิกินข้าวแซ่บผู้ใดบ่ถือเลข อย่าให้พลาด <laughs> งวดนี้บ่ซื้อ จ้ะ อืม ซื้อแล้วบ่ถือมันเหลือใจพี่น้อง แต่ว่าคันซื้อและสุยอะซื้อแล้วเฉียดๆอ่ะเอ๊ะศูนย์ว่ะ ก็เลยบ่ซื้อ <laughs> จ้ะ อืม อืม ตบท้ายนะคะ ทักทายมือเลขออก <laughs> อืม